ครับสวัสดีครับ พบกันอีกรอบหนึ่งนะ ในเรื่องของงาน สอนซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้นะครับ วันนี้กำลังจะมาไล่เกียร์1 2 3 4ตามตารางเกียร์ทำงานว่ามันทำงานยังไง
ไม่เข้า
เพราะฉะนั้น ตอนนี้เขากำลังจะทดสอบกัน นะ ก็คือ หมุน ตามตารางเกียร์ ว่า ตัวไหนจับ ตัวไหนยึดตัวไหนตามและถ้าตัวไหนไม่ทำงานเนี่ยมันจะมีอัตราทดมันเป็นยังไงคำว่าคลัตช์ลื่น เบรกลื่นอัตราทดมันจะเป็นยังไง ไปแต่รอบเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนี้กำลังประกอบอยู่ <coughs> ตอนนี้เรากำลังไล่ดีเกียร์3นะ ดีเกียร์3มี CO กับ FO แล้วก็ C1
C1 C2
C2 B2 เพราะฉะนั้น นะไอตัวดุมคลัตช์ตัวนั้นน่ะเอาออกมาเลยเพลา ต่อกำลังอ่ะออกมา เมื่อกี้เราได้ใส่ไหมไม่ได้ใส่ถูกต้องไหมวางไว้ C1 จับขับลิงเกียร์หน้าอยู่ไหนลิงเกียร์หน้ามึง
ครับ
ลิงเกียร์หน้า แล้วก็
C
C2 จับขับ S หน้า S หลังอยู่ไหนอ่ะ
จะได้ลังอยู่ตัวนี้
มือจับไปพร้อมกัน จับไปพร้อมกันบีบติดกันไปเลยแล้วก็หมุนไปอัตราทดเท่าไหร่ หมุนไปอัตราทดเท่าไหร่บีบติดกัน บีบตรงนี้ดิครับท่าน นี่คือ C อะไรตัวนี้ C อะไร C1 ใช่ไหมจับขับอาหน้า
C1 ครับ ครับ
C2 จับขับ S หน้าหลังมือนี้ เพราะฉะนั้นมือนี้ไว้นี่จับตรงนี้ บีบติดกันเนี่ยหมุนไปพร้อมกัน
อ๋อ
อันนี้เสื้อเกียร์มือจับไว้
อ๋อ
โอเค หมุน หมุนแล้วได้อัตราทดเท่าไหร่
หมุนก่อนหนึ่ง
ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้หมุนไป คุณมาของคุณเรียบร้อยแล้วใช่ไหม งั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอัตราทดเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ
อ๋อ หมุนตัวนึง
โอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับผม ถ้าสนใจที่จะเรียนนะซ่อมเกียร์ออโต้ก็ มาเรียนกันได้ครับแล้วคุณก็จะรู้คำว่าคลัตช์ลื่นเป็นยังไงเกียร์กระตุกเป็นยังไง
อ๋อเอามาดิ
รถมันไม่วิ่งเลยเนี่ยมันเป็นยังไง
เคสเอามานะ
นะครับ
เข้าใจแล้ว
หมุน ทดสอบจนเข้าใจด้วยตนเองแล้วก็จะเข้าใจแล้วว่า อาการที่พูดมาทั้งหมดเป็นยังไงเราจะไปซ่อมยังไงโอเวอร์ฮอลยังไง
หนึ่งต่อหนึ่ง
ตรงเป๊ะที่เดิมไหม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งระบบ
นี่ไง
mechanic
ที่ mark ไว้ตรงนี้
และระบบไฟฟ้านะ
มาตัวนี้มาตัวนี้แหละ
ระบบไฟฟ้าเป็นไงเดี๋ยวก็จะถ่ายทอดความรู้ให้ทั้งหมดนะครับสนใจก็ทักมา
ตรงนี้แหละ มันจะป้องกันไปยาก
จะ mark ไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ ใช่
0815140369
ไม่มากตรงนี้
0815140369 ครับผมยินดีถ่ายทอดความรู้ให้นะครับ
จับไปแม่ไปแล้วมัน
ขอบคุณครับ